ลังจะไป อบรมหรือไปสอน ให้กับผู้รับบริการเนี่ยเรื่องคอมพิวเตอร์ แล้วเราบอกว่าเขาต้องมีความรู้ความเข้าใจเรื่องนี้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  เพราะฉะนั้นการวัดความสำเร็จ จะวัดยังไง จะต้องวัดจากการทำ pre-test กับ post-test ก่อนมาเขาไม่รู้เรื่องนี้เลย เรื่องคอมพิวเตอร์ 1 2 3 เนี่ยผมไม่ คงไม่ต้องยกตัวอย่างรายละเอียด และหลังจากผ่านการอบรมของเราแล้ว เขามีความรู้ขึ้นมานะครับนะฮะก็คือทำ post test แล้วผ่านคะแนน 80 ร้อยละ 80 สมมติ ไอ้อันเนี้ยคือวัดความสำเร็จ โอเคไหมฮะ แต่ส่วนใหญ่เราก็บอกว่าจะมีผู้มาเข้าอบรม 80% พึงพอใจต่อการเข้ามาอบรม 3.51 อย่างนี้เรามักจะเขียนกันแบบนี้ อันนี้ผิดหมดเลย นะฮะ นั้นจะเห็นว่าในตัวบ่งชี้ของสกอและสมศที่เขียน จะเขียนชัดเจนว่าตัวบ่งชี้วัดความสำเร็จ โอเคไหมฮะ โครงการที่ท่าน จะทำอะไรก็ตามต้องวัดไปถึงเป้าหมาย สมมติเราไปอบรม ต่อให้เขาบอกว่าวิทยากร ไม่ อธิบายไม่รู้เรื่องอาหารไม่อร่อยอากาศร้อนไปห้องอึดอัดไป ทั้งหมดเนี่ยเป็นแค่การจับว่าโครงการนั้นเสร็จหรือไม่เสร็จ แต่เสร็จ โครงการเนี่ยดำเนินการเสร็จแล้วแต่ เป้าหมายไม่สำเร็จ เป้าหมายจะสำเร็จก็ต่อเมื่อ คนที่เข้ามาต่อให้เขาบ่นเยอะแยะไปหมดเลย แต่เขาได้รับความรู้กลับไปตามที่เราต้องการ สักเท่าไหร่ โอเคนะฮะ อีกตัวอย่างหนึ่งที่คิดว่าเราจะเห็นเป็นรูปธรรม ใครที่จัดงานวันไหว้ครูเราใครมีส่วนร่วมในการจัดงานวันไหว้ครู มีไหมฮะมีใช่ไหมฮะ ตัวชี้วัดความสำเร็จของการจัดงานวันไหว้ครูอยู่ที่ไหน ส่วนใหญ่ก็จะเขียนว่ามีนักศึกษามาเข้าร่วมเท่าไหร่ นะครับใช่ไหมฮะ พึงพอใจเท่าไหร่ เด็กก็จะติ๊กมาพึงพอใจ อันนั้นไม่ใช่ตัวชี้วัดความสำเร็จ ต้องกลับไปถามว่าเราจัดงานวันไหว้ครูนี้เพื่ออะไร เพื่อให้เด็กเนี่ยได้ นะฮะมีความกตัญญูกตเวทิตา ต่อครูบาอาจารย์ รู้สึกซาบซึ้งในโอ้โหอาจารย์มาช่วยสอน รู้สึกซาบซึ้งในบุญคุณของอาจารย์ วัตถุประสงค์อันที่สองคือตัวอาจารย์เองมาเข้าร่วมใน งานวันไหว้ครูเนี่ยวัตถุประสงค์คืออาจารย์จะรู้สึกภาคภูมิใจใช่ไหมฮะ นั้นหลังจากเสร็จงานวันไหว้ครูลองวัดสองตัวนี้สิ วัดเด็กว่าหลังจากจบ งานวันไหว้ครูท่านเนี่ยรู้สึก เขาเรียกอะไรมีความกตัญญูกตเวทิตาและลึกถึง บุญคุณครูบาอาจารย์ไหมและถ้าเด็กตอบมาว่า มาก็อย่างนั้นนะมานั่งเสียเวลาแถมยังออกจากห้องประชุมยังเดินชนครูบาอาจารย์อีกแสดงว่าเราจัดมาเนี่ยไม่เกิดผลสำเร็จท่านจัดหรือไม่จัดเนี่ยไม่เกิดผลอะไรกับเด็กเลยถามว่าเราเสียเงินเสียทองจัดเพื่ออะไร เหนื่อยนะฮะผมรู้ว่าทุกท่านจัดงานเหนื่อย แล้วถ้าไปถามครูบาอาจารย์โอ้ท่านมาร่วมแล้ว ท่านรู้สึกภาคภูมิใจในความเป็นครูบาอาจารย์ไหมครูบาอาจารย์ก็บอกงั้นนะท่านอธิการสั่งมาก็มานั่งเป็นพระอันดับ ไอ้อย่างนี้อย่าจัดเลย ใช่ไหมฮะ เหมือนกันท่านจัดงานวันปีใหม่ วันสงกรานต์วันลอยกระทงเนี่ยจัดเพื่ออะไรตอบผมก่อน นะฮะแล้วมันบรรลุไหมไม่ใช่วัดว่ามีคนมาเยอะไหม นะฮะอันนี้จะเป็นอันหนึ่งที่ผมอยาก จะชี้ว่า จากการประเมิน นะฮะข้อมูลคณะกรรมการได้เห็นว่าสิ่งที่ท่านทำเนี่ย ไม่ได้สะท้อนความสำเร็จแต่สะท้อนว่างานนั้นเสร็จคือเราทำพิธีกรรมทำโครงการนั้นเสร็จ แต่เสร็จแล้วมันสำเร็จหรือไม่เสร็จกับสำเร็จ เป็นคนละเรื่องนะฮะประเทศไทยมีปัญหาตรงนี้ นะฮะมีปัญหาเพราะเราแยกไม่ออก ท่านลองกลับไปดูโครงการอันนี้ผมพูดถึง การทำงานของท่านในสำนักงานนี้เป็นส่วนใหญ่ท่านไปดูโครงการของท่าน ง่ายๆถ้าปีไหนคนทำโครงการลาป่วยหรือไม่อยู่แล้วหยุดโครงการนั้น คือไม่ทำอะไร ไม่ได้ทำโครงการนั้นเลย แล้วเมื่อมาติดตามพบว่าไม่มีผลอะไรต่อ สถาบัน คือท่านทำหรือไม่ทำเนี่ยไม่มีผลเนี่ยปีถัดไปท่านอย่าทำเลยเหนื่อยเปลืองเงินด้วย ท่านลองไปดูนะหลายโครงการเลยผมเป็นคณบดีผมลองไล่เช็ค บางทีปีเราก็ทำมาทุกปีฮะปีนั้นคนทำป่วยคนอื่นนี่ก็จะไม่รู้เลยมันก็ไม่ได้ทำยกเลิกไป มีอะไรเกิดขึ้นไหมไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมไม่เห็นมีอะไรเลย นะงานมันก็ยังเดินไปได้ตามปกติไอ้ประเภทอย่างเงี้ยดึงโครงการออก ท่านลองกลับไปวิเคราะห์สภาพการทำงานของท่าน โอเคไหมฮะ ประเด็นที่สองที่ก่อนที่จะให้ทุกท่านได้ถามคือโครงการบริการวิชาการ เนี่ยฮะโครงการบริการวิชาการกับสังคม อันเนี้ยเข้าใจผิดกันเยอะมาก จะต้องเป็นโครงการที่ทำแล้วผลเกิดกับคนนอกองค์กร ไม่ใช่ระหว่างคณะไม่ใช่ระหว่างหน่วยงานระหว่างวิทยาเขตไม่ใช่ถ้าเป็นคนเกี่ยวข้องกับคนใน จัดแล้วไม่เรียกบริการวิชาการบริการวิชาการจะต้องไปเกิดผลที่คนนอก นั่นคือประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สอง ต้องเป็นเรื่องที่เป็นองค์ความรู้ของเรา ยกตัวอย่างว่าถ้าที่นี่ นะอยากจะจัดบริการวิชาการไปออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ ท่านจัดได้ไหมท่านจัดได้วิธีการท่านคือต้อง ไปหาแพทย์พยาบาลมาร่วมทีม แล้วก็ไปออกแพทย์เคลื่อนที่ ไอ้เนี้ยท่านจัดได้นะฮะไม่ได้ห้ามนะฮะ แต่ไม่นับเป็นบริการวิชาการเพราะท่านไม่ได้ใช้ความรู้อะไรของท่านเลยเพราะท่านไปเอาท่านไม่มีคณะแพทย์ไม่มีคณะพยาบาล ท่านไปเอาองค์ความรู้ที่อื่นมาแล้วก็ไป คราวนี้เอกชนเนี่ย สร้างให้เกิดปัญหาคือแถมไปออกบริการวิชาการแล้วไปเก็บเงินด้วย พูดง่ายกินข้าวหัวคิวสมมติเอาผมเนี่ยอยู่คณะแพทย์ผมจะจัดอบรมเรื่องคอมพิวเตอร์ ผมไม่มีความรู้เรื่องคอมพิวเตอร์นะผมมาขอจ้างท่านไป จ้างท่านเสร็จผมก็ไปเก็บค่าลงทะเบียนกับคนมาเสร็จแล้วผมก็กินหัวคิวผมไม่ได้ทำอะไรเลยผมแค่ organizer อันนี้เขาไม่ได้เรียกบริการวิชาการแต่จัดได้ไหมจัดได้ แต่ไม่นับ ว่าเป็นบริการวิชาการบริการวิชาการหนึ่งต้องเกิดขึ้นกับคนเกิดผลกระทบกับคนนอกสองต้องเป็นองค์ความรู้ที่เรามีอยู่ใน องค์กรของเราของท่านเก่งวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีท่านเอาตรงนี้ไปโอเคใช่ เห็นนะฮะ นั้นต้องชัดเจน อันที่สาม ตอนนี้สำคัญเพราะว่ามีหลายคณะทำผิดพลาด ต้องเป็นโครงการที่เขียนไว้ และนำเสนอผ่านกรรมการประจำหน่วยทำงานจนกระทั่งถึงสภา ถึงจะนับนะฮะ ไม่ใช่ วันนี้วันดีวันนี้ มี ชุมชนหนึ่งเดินมาบอกว่าช่วยไปจัดอบรมคอมพิวเตอร์ให้หน่อยสิ เอ้เราก็ใจดีเอาพรุ่งนี้ไปจัดเลย มีโครงการไหมยังไม่มีโครงการก็เขาขอมาก็ไปจัดให้เขาหน่อยนะฮะ อันเนี้ยถามว่าไปทำได้ไหมทำได้ แต่ไม่นับเราเรียกว่าเป็นโครงการงานกุศล ถ้าท่านจะนับท่านจะต้องเขียนไว้ตั้งแต่ต้นปีส่งให้ ท่านอธิการอนุมัติให้ชัดเจน 10-20 โครงการชัดเจนละแต่ถ้ามีโครงการอื่นๆที่ walk in เข้ามาโดยไม่ได้อยู่ในแผนถ้าท่านอยากจัดคือจัดงานการกุศลให้เขาไป แต่ไม่เอามานับคะแนนนะ ไม่เอามาเกี่ยวข้องไม่เอามาคิด workload ไม่เอามาคิดอะไรเลย เพราะการคิด workload หรือการที่ทางทีมผู้บริหารจะดูว่าท่านทำงานหนักหรือไม่ เขาจะดูจากงานที่เราตกลงกันหรือวางแผน เพราะฉะนั้นมันจะเกิดอย่างนี้ทำทุกเรื่องยกเว้นเรื่องที่ต้องทำ เราอุตส่าห์ตกลงว่าเราจะทำ10โครงการนี้ โอ้ไม่ทำเลยแต่ไอโครงการ walk in เข้ามาขยันทำจัง นะครับนั้นเราจะถูก ประเด็นนี้เสมอ นะฮะเหมือนกันโดยเฉพาะฝ่ายสนับสนุนเนี่ย นะฮะรู้ทุกเรื่องยกเว้นเรื่องที่ต้องรู้ หรือรู้แต่เรื่องคนอื่นเรื่องของตัวเองไม่รู้เลย นั่นคือปัญหา นั้นผมพยายามโยงมาจนถึงคำว่า บริการวิชาการ3 component นี้ต้องครบ ทีนี้มันเป็น tactic แล้ว tactic ว่าถ้าเขามาขอให้เราไป บริการวิชาการ ในสกอและสมสก็จะเขียนว่าต้องมีการสำรวจ หรือจริงๆความหมายตรงนั้น เขาขอมาก็ถือว่ามันเป็นความต้องการของเขาละเราไปจัดให้เนี่ยถ้าไม่ได้อยู่ในแผนไปจัดได้ไม่จัดได้ นะฮะ แต่ถ้าท่านอยากจะเอามานับ แนะนำว่าในช่วงกลางปี ให้ท่านเอาไอ้โครงการเนี่ยบรรจุเข้ามาทบทวนในแผนกลางปีแล้วเสนอถึงแม้ท่านจะทำไปแล้วก็ไม่เป็นไรแต่ถือว่าเราทบทวนแผนว่าจากเดิมเรามี20โครงการ แม้มันมี คนขอมาอีก3เราก็กลางปีเราก็ประกาศทบทวนแผนว่าไอ้20โครงการนะบางโครงการคนทำลาไปศึกษาต่อหรือไม่มีเงินหรือไม่มีงบอะไรละขอลดเหลือ18อ้าวมีบวกมาอีก3เราก็ขอปรับโครงการกลางปีว่าขอนะฮะ คณะกรรมการมหาวิทยาลัยอนุมัตินะฮะ18ก็คือขอตัดไป2แล้วขอเพิ่มใหม่อีก3ปรับเอกสารใหม่ ผู้ประเมินจะมาดูปลายปีเราก็หยิบเอาไอ้ชุดกลางปีเนี่ยส่งให้เขาว่าแผนของเราเนี่ยตอนต้นปีเราเสนอแบบนี้แต่เรามีการปรับแผนนั้นปลายปี กลายเป็น18บวก3นั้นตัวตั้งก็คือ18บวก3เมื่อผู้ประเมินมาตอนปลายปี เหมือนผมมาปลายปีเนี่ยท่านจะปรับอะไรกลางปีเนี่ยท่านทำได้เลยแล้วเวลามาเสนอที่ผมเนี่ยตอนประเมินเนี่ย ก็จะเป็นตัวสมบูรณ์ที่มีการปรับแผนแล้ว เราอนุญาตนะฮะไม่ใช่ว่า ต้นปีไม่ได้เสนอหรือลืมเสนอแล้วจะไม่มีสิทธิ์อีกเลยกลางปีเราก็มีสิทธิ์ เพราะว่าผมคิดว่าเงินรายได้ของที่นี่ก็คงใช้ระบบคล้ายๆกันก็คือ กลางปีเราก็มีโอกาสให้ทบทวนได้ โอเคไหมครับ อ่ะนั่นคือประเด็นที่ ผม ชวนคุยเพื่อให้เกิดไอเดียนี่มีประเด็นคำถาม มีใครสงสัยว่าที่ทำงานเกี่ยวกับการคุณภาพแล้วสงสัยประเด็นไหนผมจะตอบให้ก่อน มีไหมฮะ มีประเด็นไหนบ้างครับผมพูดไปแล้ว2ประเด็นเรื่องของบริการวิชาการเรื่องประเมินผลสำเร็จ อ่ะเชิญฮะ มีประเด็นตรงไหนที่เป็น lesson learn ที่ท่านไม่เข้าใจแล้วผมจะได้ชี้แจงให้ มีไหมฮะทางทีมผู้บริหารมีไหมครับ ท่านอื่นมีไหมฮะ ที่ทำแล้วสงสัยเชิญฮะ
ขออนุญาตครับถามคุณหมอครับว่า
ครับ
ในเรื่องของการคัดสรรวิเคราะห์และสังเคราะห์งานวิจัย
ครับ
ครับผมครับ
ประเด็นนี้เป็นประเด็นใหญ่แล้วไม่เข้าใจกันทั้งประเทศ ผมก็ยอมรับว่ามันเป็นคำใหม่แล้วมันเป็นบริบทที่เราไม่เคยเรียนรู้กันมาก่อน ผมเล่าให้เป็นรูปธรรมเลยนะฮะไม่ว่าใครจะอยู่หน่วยงานตรงไหนอยู่คณะไหน พอเราทำงานวิจัยมาจนถึงสิ้นปีนะฮะท่านก็รู้ว่าจะมีงานวิจัย อยู่จำนวนเท่าไหร่ จะเป็นระดับคณะหรือระดับสถาบันก็ได้ สมมติว่าผมเอายกระดับสถาบัน เราไปรวบรวมแล้วเรามีทั้งหมดถ้าผมจำไม่ผิดรู้สึกของที่นี่900กว่า paper ใช่ไหมมีงานวิจัยเนี่ยไม่ว่าตีพิมพ์ในระดับไหนเนี่ยมีทั้งหมด900กว่าเรื่องเอาผมตีว่า900ถ้าผมอยู่ในส่วนกลางผมจะเริ่มวิเคราะห์สังเคราะห์นะครับผมจะอ่านชี้ wording ให้ทุกท่านได้ดูว่า wording เป็นแบบนี้ มีการคัดสรร วิเคราะห์สังเคราะห์ความรู้จากงานวิจัยหรืองานสร้างสรรค์ให้เป็นองค์ความรู้ที่คนทั่วไปเข้าใจได้ง่ายและก็ดำเนินการตามระบบที่กำหนด วิธีการก็จะเป็นแบบนี้ ถ้าผม ดูแลได้งานวิจัย นะครับหรือเป็นคณะกรรมการที่จะทำ ข้อนี้ผมก็จะเอา100 paper มา เสร็จแล้วก็ให้กรรมการชุดนี้ดู แล้วแยกแยะออกมาว่าไอ้900เนี่ยมันเป็นเรื่องของ การสื่อสารสักเท่าไหร่เรื่องเกษตรสักเท่าไหร่ เรื่องคอมพิวเตอร์สักเท่าไหร่ผมก็จะสรุปออกมาอย่างง่ายๆว่าจาก900ผมจัดหมวดหมู่แล้วว่าเป็น10หมวด พบว่ามีองค์ความรู้ที่เกิดขึ้นจากเกษตรสมมติทางด้านเกษตรนะฮะอยู่จำนวน50เรื่องซึ่ง พบ องค์ความรู้ว่ามีเชื้อโรคใหม่ หรือมีเทคนิคการทำอาหารใหม่ๆคือผมไม่รู้เนื้อหาของท่านนะ หรือมีเรื่องข้าวเท่าไหร่ สรุปเป็นภาษาอย่างง่ายๆนะครับ และก็เขียนเป็นบทความ เพราะเราจะมีการเขาเรียกรวบรวมเอารวบรวม900เรามา คัดสรร วิเคราะห์สังเคราะห์องค์ความรู้นะฮะ มีหลายที่เขาเข้าใจผิดอย่างนี้อ๋อมี900ใช่ไหมก็ไปเอาบทคัดย่อ900เรื่องมาแมทติดกัน แล้วก็ส่งว่าเนี่ยเสร็จละ อันนี้ไม่ใช่เพราะรูปเขาบอกนี่ไงรวบรวมวิเคราะห์คัดสรรก็คืออันเนี้ย ข้อมูลจริงๆก็คือทุกงานวิจัยมันจะมีบทสรุปของมันอยู่แล้ว มันจะบอกเลยว่างานวิจัยอันนี้เกิดประโยชน์อะไรเอาไปใช้ยังไงตรงนั้นเราไม่ว่ากัน แต่อย่าไปเอาไอ้พวกนั้นมาแม็กติดกันนะ ท่านต้องอ่าน แล้วเขียนใหม่ พบว่าเกี่ยวข้องกับ เนื้อสัตว์ เนื้อหมูเท่านี้เนื้อไก่ด้านนี้นะครับเป็น องค์ความรู้ที่ชาวบ้านเข้าใจอย่างง่ายๆอย่างเช่นพบ วิธีการเลี้ยงสัตว์รูปแบบใหม่ท่านก็เขียนบรรยายไปจากงานวิจัย3เรื่องเรื่องนี้ นะครับพบ เรื่องของ มีการพัฒนาซอฟต์แวร์ ใหม่อีก10โปรแกรม ประกอบด้วยโปรแกรมประเภทนี้ เกี่ยวข้องกับ อะไร การกำจัดไวรัสคอมแล้วแต่ท่านก็บรรยาย พอเขียนเสร็จ เป็นภาษาง่ายๆก็เอาไปเผยแพร่ จะขึ้นทางเว็บไซต์ ทำเป็นวารสารจุลสาร ลงข่าวหนังสือพิมพ์ ว่าในรอบปีที่ผ่านมาอ๋อ ตรงนี้เป็นประเด็นที่ผมจะขยายความต่อเพราะว่าจากเมื่อวานก็ได้สัมภาษณ์แล้วได้ข้อมูลได้ไอเดียที่ดี ของเรายังขาดการประชาสัมพันธ์ เขาเรียก branding หรือองค์ความรู้อย่างง่ายๆผ่านทางสื่อที่เป็นจุดเน้นหรือจุดเด่น งั้นไอกระบวนการวิเคราะห์สังเคราะห์ ไองานวิจัยเนี่ยท่านจะเอาไปประชาสัมพันธ์เชิงรุกได้เลย ถามว่า ทั้งประเทศรู้จักลาดกระบังในประเด็นไหนบ้าง อะไรคือเป็นจุดขาย อย่างผมยกตัวอย่าง ถ้าผมพูดถึงสตาร์บัค ท่านนึกถึง กาแฟทำไมท่านนึกถึงได้ แล้วถ้าพูดถึงลาดกระบังนึกถึงอะไร ยังพูดเริ่มไม่ตรงกันเลย พูดถึงลาดกระบังพูดนึกถึงอะไร เป็นสถาบันการศึกษาที่เน้นด้านไหนเพราะว่าทุกคนรู้ว่าสถาบันการศึกษา วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีมันก็ยังกว้างเพราะที่อื่นก็ยังมีวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี วิศวะที่อื่นก็มีวิศวะจุฬาเกษตรก็มีวิศวะ มันยังไม่สะท้อน ยังไม่สะท้อน งั้นมันต้องหาอะไรที่พอพูดถึงปุ๊บ สะท้อน หนึ่งในนั้นก็คืองานวิจัยที่เด่นๆของเรา ถ้าพูดถึงหุ่นยนต์นึกถึงเราไหม ผมไม่รู้ถ้าท่านคิดว่าถึงว่าใช่ท่านต้องเอาตรงนั้นเนี่ย มา ทำเป็นข้อความอย่างง่ายๆเผยแพร่ทางวิทยุโทรทัศน์ หนังสือพิมพ์ นี่เขาคือเอางานวิจัยไอ้900เรื่อง แล้วต้องทำทุกปีนะพอปีใหม่ก็ต้องทำซ้ำปีถัดไปก็ทำซ้ำทีนี้ระดับคณะก็เหมือนกันคณะของท่าน สมมุติว่าพูดถึงคณะวิศวะหรือคณะเกษตร เทคโนโลยีการเกษตรท่านก็ไปสรุปเรื่องของท่านมาสินะฮะว่าเทคโนโลยีการเกษตรผ่านมา1ปีผลิต30เรื่องเกี่ยวข้องอะไรบ้างมันก็จะออกไปเรื่องของเทคโนโลยีการเกษตร นั่นคือวิเคราะห์สังเคราะห์ แล้วก็ทำเป็นข้อความง่ายๆ คนทั่วไปอ่านเขาจะไม่รู้หรอกโอ้โห พบเทคนิคใหม่ชื่อภาษาอังกฤษนะฮะ พวกนี้ เราไม่รู้ เขาจะใช้คำอย่างง่ายๆมาบอกว่า ลาดกระบังนะพบเทคนิคใหม่ในการปรุงเนื้อสัตว์ ซึ่งใช้คือไม่ต้องใช้ภาษาอังกฤษเลยใช้ภาษาไทยแบบง่ายๆคนทั่วไปก็ฟังโอ้เนี่ยที่นี่พบเทคนิคใหม่ก็จะพูดต่อกัน ใช่ไหมแค่นั้นเองเขาต้องการรู้แค่นั้นแล้วท่านก็ต้อง อะไรมีการเผยแพร่ออกไป โอเคนั่นคือสิ่งที่ อยากจะแชร์แล้วก็ทำ lesson learn ถึงเรื่องของวิเคราะห์สังเคราะห์นะฮะไม่ใช่เอา paper มาแม็กติดกัน นะฮะ หรือเอามาแยกหมวดหมู่แค่นั้นยังไม่เกิดประโยชน์ต้องเอาเนื้อหามาสรุปถ้าเป็นเรื่องเดียวกันเอามารวมกันซะ นะฮะประเภทเดียวกันเอามารวมกันซะ นะฮะ ครับมีประเด็นอื่นไหมครับ มีไหมครับ มีใครจะ ซักถามหรือให้หรืออธิบาย หรือให้อธิบายประเด็นไหนเพิ่มเติม เชิญเลยครับ มีไหมฮะ เชิญครับ
ขออนุญาตนะครับอาจารย์ ในเรื่องของการวิจัยเนี่ยนะครับ
ครับ
ใน ข้อ 6 เมื่อกี้ที่เพิ่มเติมเข้ามาเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของสิทธิบัตรและอนุสิทธิบัตรเท่านั้นนะครับแต่จริงๆส่วนที่เป็น intellectual property เนี่ยมันมีมากกว่านั้นนะครับ
ครับ
ในกรณีซึ่งมหาวิทยาลัยอย่างเราเนี่ยสถาบันเราเนี่ย มีทางที่จะใช้ข้อนี้เข้ามาผสมด้วยไหมครับหรือว่า concrete เลยว่าต้องเป็นสิทธิบัตรหรืออนุสิทธิบัตรเท่านั้นครับ
ครับคือประเด็นเนี้ยผมบอกได้เลยยังเป็นประเด็น ที่ถามมาดีฮะเป็นประเด็นที่เราจะมาทำความเข้าใจคือมันเป็นกรอบ ที่ เขาเรียกระดับประเทศเลยที่ก็ตกลงกันว่าเราจะนับนะฮะในส่วน งานวิจัย แล้วก็แยกงานสร้างสรรค์ออกมา งานสร้างสรรค์เขาก็ตีกรอบไปในงานทางศิลปะ แต่ของที่เนี่ยผมรู้มีอีก category หนึ่ง ซึ่งอาจจะเป็นลักษณะของการผลิตซอฟต์แวร์ ใช่ไหมฮะระบบ นะฮะพัฒนาตรงนั้น แล้วรวมทั้งสิ่งประดิษฐ์ หรือนวัตกรรม ของที่เนี่ยมีหลายคณะที่ทำ ในเชิง ในเชิงของนวัตกรรมหรือสิ่งใหม่ ที่เป็นซอฟต์แวร์ที่บางทีมันจับต้องไม่ได้ โอเคถ้าเป็นสิ่งประดิษฐ์มันจับต้องได้และสิ่งประดิษฐ์นั้นก็จะมีระบบของงานวิจัยรองรับเพราะก่อนที่จะเป็นสิ่งประดิษฐ์เนี่ยมันจะต้องมีไอกระบวนการทางสถิติ งานวิจัยรองรับว่ามันดีจริงเกิดประโยชน์จริงนะครับ ของที่เนี่ยผมเห็นหลายคณะทำแบบนั้น ซึ่งมันไม่มี category ให้อยู่ต้องยอมรับเลย หลายงานมันเป็นเกือบจะเป็นนวัตกรรมใช้คำว่าเกือบนะฮะยังไม่ถึงกระบวนการสุดท้ายของนวัตกรรมเพราะคำว่านวัตกรรม มันจะต้องมี body ที่3คือมี บุคคลที่3หรือส่วนใหญ่จะเราไม่ใช้บุคคลเราใช้ว่าเป็นหน่วยงานที่3หรือหน่วยงานระดับชาติ ที่มารับรองว่าอันนี้คือนวัตกรรม นะฮะซึ่งหลายๆครั้งมันเอาไปจดสิทธิบัตรได้ หลายๆครั้ง สิทธิบัตรหรืออนุสิทธิบัตรเนี่ยได้มันก็จะไปอยู่ใน category นั้นแต่ไอช่วงตรงกลางๆเนี่ยที่เนี่ยหลายงานเนี่ยมันไปไม่ถึงตรงนั้นเราก็เลยนับให้ไม่ได้ นะครับ มันมีหลายมหาลัยเขาดีเบตตรงนี้ เขาดีเบตเรื่องของคำว่าลิขสิทธิ์ อย่างเช่นเขาไปแต่งเพลง บางคณะก็แต่งเพลงนะฮะแต่งเพลงขึ้นมาหนึ่งเพลง เอ๊ะ มันจะเรียกเป็นงานสร้างสรรค์มันก็ยังไม่ใช่ จะเป็นนวัตกรรมมันก็ไม่ใช่ นะไป สิทธิบัตรมันก็ยิ่งไม่ใช่ วิจัยก็ไม่มีไอ้เหล่านี้มันจะไปอยู่ตรงไหนอันนี้ผมเห็นด้วยนะฮะเพราะว่าเรายังมีปัญหาเรื่องผลงานเหล่านี้ ขณะนี้ มีหลายคนเขาพยายามบอกว่าให้ไปอ้างลิขสิทธิ์แทนหมายถึงว่าให้เอาเพลงนี้ไปจดในเชิงลิขสิทธิ์แทน แต่บางทีเขาเรียกว่า หน่วย อะไรทรัพย์สินทางปัญญาของส่วนกลาง เขาก็ยังไม่ชัดเจนว่าจะจดได้ไหม ขั้นตอนมันว่าไอ้เพลงนี้เกิด มันทำนองเหมือนเดิมกับเพลงของต่างประเทศแต่มาใส่เนื้อหาใหม่เอ๊ะจดลิขสิทธิ์ได้ไหม มัน หรือเพลงแปล เขายังไม่ตกลง งั้นผมเองก็จนปัญญาที่จะตอบเหมือนกันนะฮะเพราะว่ามันมีหลาย category หรือแม้แต่การผลิตซอฟต์แวร์ ต้องผลิตทั้งระบบไหมหรือเราไปแก้ไขบางส่วน จะนับไหม โอ้ยากจริงๆผมยอมรับนะฮะงั้นผมคงไม่มีคำตอบให้ท่านตอนนี้แต่ผมมีคำตอบว่า หลายหลายงานที่นี่ทำเนี่ยบางส่วน อยู่ในระหว่าง ongoing จากการเป็นนวัตกรรมแต่มันยังไม่ถึงเพราะถ้าเป็นนวัตกรรมจะต้องมีการ มีองค์กรกลางมาบอกว่าโอ้ยนี่เป็นของใหม่จริงมีผู้ทรงคุณวุฒิยืนยันมีผู้รู้ มา verify นะฮะ อีกอันหนึ่งแนวทางปฏิบัติที่ดี นะฮะ อันนี้ก็เหมือนกันไอ้แนวทางปฏิบัติที่ดีเนี่ย มันอาจจะดีที่นี่แต่ไม่ไปดีที่นู่น หรือที่อื่นเขาทำมาแล้วแต่เรามา modify มันประเด็นเหล่านี้ผมยอมรับว่าผมเองตอบยากเพราะแนวทางปฏิบัติที่ดีเนี่ย มันจะต้องมี เขาเรียกว่า ผู้ที่รับรอง มันไม่ใช่ว่าผมคิดเองแล้วผมบอกว่ามันดี นะฮะเพราะทุกคนคิดเนี่ยทุกคนก็ต้องบอกของตัวเองดี แต่มันจะต้องหา บุคคลที่3หรือหน่วยงานที่3นะฮะเขาเรียก third party เนี่ยมา ยืนยันตรงนี้นะครับนั้นเป็นสิ่งที่ผม อยากจะ แชร์ในส่วน ข้อมูลตรงนี้งั้นหลายหลายงานที่ท่านทำเนี่ยมันเลยไม่ถึงเขา ต้องยอมรับเลยไม่ถึงเขา งานวิจัยเนี่ยเขานับเมื่อไหร่รู้ใช่ไหม ท่านทำงานวิจัยถ้า ยังไม่ออกมาเป็น hard copy ตีพิมพ์หมายเลขหน้าหมายเลขเนี่ย ขณะนี้ไม่ว่าสอหรือสมสบอกยังไม่นับ เขาบอกว่าเขามีปัญหาเยอะเขาก็เลยตกลงในเชิง definition เลยว่าต้อง ตีพิมพ์แล้ว เท่านั้นถึงจะนับ ถึงแม้เราทำงานวิจัยเสร็จตอนนี้จะผ่านกระบวนการอะไรเรียบร้อยแล้วนะคนรับตรวจงานส่งงานอะไรเรียบร้อยแต่ถ้ายังไม่ตีพิมพ์ เขายังไม่นับให้ มันก็เลยมามีคำอธิบายอีกอันหนึ่ง การนำผลงานวิจัยไปใช้ประโยชน์ นะครับ ก็คือหนึ่งจะต้องเสร็จเรียบร้อยตีพิมพ์แล้วแล้วมีคน